รายการนี้เป็นรายการท่องเที่ยวเหมาะสำหรับคนที่มีรายได้น้อย แต่เสือกอยากท่องเที่ยวไปทั่วคำเตือน คนที่อยากเที่ยวหรูๆไม่ต้องเสือกเข้ามาดูคลิปกู แต่ถ้าอยากรู้ว่าเที่ยวแบบคูลๆในราคาประหยัดทำยังไงไปดูคลิปกันได้เลยครับ
Sideways.
สวัสดีครับ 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 พบกับผมอีกแล้วนะครับ I am the one นะครับในรายการ Sideways นะครับวันนี้ผมมีภารกิจที่จะต้องไปอำเภออุ้มผางครับวันนี้ผมไม่ได้เตรียมอาหารมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอาหารตามริมทางครับแล้วจะไปพักที่ริมทางณจุดไหนตรงไหน นะครับโปรดติดตามชมในคลิปนี้ครับ EP 2 พบกับเราแน่ครับ Sideways ริมทางไป let's go ในระหว่างที่เดินทางนะครับพอดีผมเห็นมันมีธารน้ำก็เลยแวะลงมาดูนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นวังปลานะครับ ซึ่งมันเป็นแม่น้ำผมก็ไม่รู้ว่าแม่น้ำอะไรนะครับ ก็ เมื่อกี้เขาไปเดินไปดูนะครับ เห็นมีปลาเพียบเลยนะครับ นอกจากแวะมา ดูวังปลาแล้วไม่ใช่วังปลาอย่างเดียวครับ เรื่องของเรื่องที่มาแวะตรงนี้ เพราะว่า วันนี้ผมรีบออกมานะครับ แล้วก็จะเย็นแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ถามว่าเราจะเดินทางไปถึงอำเภออุ้มผางในตัวอำเภอที่เราต้องการจะไปหรือเปล่าก็คงไม่ถึงนะครับ คงไม่ถึงแน่นอน ไม่ได้เตรียมเสบียงอะไรมาเลยนะครับ มีแต่เครื่องครัวมาอย่างเดียวที่อยู่ในหลังรถนะครับ เราจะพาไปหาอาหารอย่างแรกที่ชาวบ้านแล้วก็หาที่มีขึ้นอยู่มีอยู่เยอะเลยครับในแถวๆนี้ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันคืออะไร นี่ครับมันคือ ผักกูด เดี๋ยวผมจะเก็บผักกูดนะครับ เก็บผักกูดไปก่อน ครับ เก็บเป็นสแปร์ไว้ เพราะเราจะไม่รู้ว่าข้างหน้าครับ เราจะไปนอนที่ไหน แล้วก็จะมีอาหารให้เรากินหรือเปล่า ตอนนี้เราก็นะครับ เก็บผักกูดกันมาได้ มากพอสมควรแล้วนะครับ ที่จะ เป็นอาหารในวันนี้ได้เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับ เพราะว่า ยังไม่รู้เลยว่าคืนนี้เราจะไปนอนกันตรงไหนไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยแล้วกัน ครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ ผมเดินทางมานะครับใกล้ถึง อำเภออุ้มผางแล้วครับพอดีผมเห็นข้างริมทางครับริมทางมันมีทางน้ำแล้วก็มีลานที่มันสามารถที่จะกางเต็นท์หรือว่าจะให้เราพักในคืนนี้ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับโอ้โหสวยงามมากครับเดี๋ยวไปดูเลยครับ นี่ครับโอ้เดี๋ยวเราไปสำรวจกันครับ อยู่ติดริมทางเลยนะครับ ข้างบนนี้เป็นสะพานเห็นรถวิ่งนะครับ หลังจากที่นะครับเรามาถึงที่นี่นะครับผมก็ไปเดินสำรวจนะครับสภาพ พื้นที่นะครับไปถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับว่าณจุดตรงเนี้ยเราสามารถกางเต็นท์ได้ไหมนะครับซึ่งผมดูแล้วโอ้โหถ้ากางได้นี่มันเจ๋งมากเลยนะครับตอนแรกตั้งใจเลยครับตั้งใจว่าเราจะกางที่นี่แน่ๆ นะครับ กะวางกับดักกางที่นี่แล้วก็ เดี๋ยวต้องมีคนสนใจหลงเข้ามาเป็นแขกรับเชิญของผม นะครับแต่ นะครับพอสำรวจไปสำรวจมาครับ ทุกอย่างดีหมดครับที่นี่ นะครับ แต่ว่าดูตรงนู้นครับฝั่งนู้น ผมไม่รู้ว่ากล้องจะซูมเห็นหรือเปล่า นะครับโอ้โห นะครับ มีต้นตะเคียนนะครับผูกผ้าสามสีนอนอยู่ฝั่งนู้นต้นเบลเลอร์เลยนะครับ จริงๆผมตั้งใจจะไปนอนที่ฝั่งนู้นนะครับเพราะว่ามีห้องส้วมด้วย นะครับแล้วก็กะว่าจะกางตั้งแคมป์เลย นะครับ ดูแล้วกลางคืนจะสงบหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ เอาเป็นว่า นะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปอุ้มผางกันดีกว่าครับไปอุ้มผางหรืออาจจะเลยไปที่ บ้านงานที่เราจะไปครับ ยังไง เดี๋ยวติดตามชมแล้วกันเนาะตอนนี้เข้าอุ้มผางก่อนแล้วค่อยมาดูกันว่าเราจะไปกางเต็นท์นอนตรงไหนได้บ้าง ครับตอนนี้ครับเราก็มาถึงอำเภออุ้มผางแล้วครับนะครับว่ามันมีป้ายบอกว่ามีวังปลาเข้ามาประมาณ 2.5 กิโลเมตรนะครับชื่อวังปลาปุงโอ้โหอันนี้วังปลาจริงนะครับเมื่อกี้ไปแวะมาหลายวังแล้วนะครับ <laughs> ไม่มีปลาเลยนะครับมีแต่ปลาตัวน้อยๆอันนี้มาดูเดี๋ยวจะให้ดูครับ โอเคนะครับมีที่นี่นะครับมีที่พักด้วยนะครับ มีห้องส้วมให้ด้วยเดี๋ยวจะไปให้อาหารปลากันนะครับ ถุงใหญ่เลยเดี๋ยวเอาไป2ถุงเลย นะครับ
ถุงเดียวกันแล้ว
เดี๋ยวไปดูปลาว่า ตัวใหญ่จริงไหมเยอะขนาดไหนเดี๋ยวดูตอนมันกินอาหาร นะครับ โอเคไป เอาละครับ ตอนนี้นะครับไปซื้ออาหารปลาถุงใหญ่ๆมาเลย2ถุง นะครับ เดี๋ยวเราจะให้อาหารปลาแล้วมาดูกันครับว่า ปลาเยอะจริงหรือเปล่า ตัวใหญ่มาก นี่ไปแล้วเลย โอ้ย ว้าว แป๊บเดียวหมดเกลี้ยง โอเคครับ สำหรับทริปนี้ครับจริงๆเมื่อกี้ผมไปถาม พี่ที่เขาขายของแล้วนะครับ ว่าที่นี่นอนได้ไหมนะครับเขาบอกว่าที่นี่นอนได้กางเต็นท์ไม่เสียเงินเลยนะครับ มีดูครับนี่มีลานกางเต็นท์นะครับ ตามซุ้มต่างๆ ก็จะมีไฟด้วยนะครับ ก็ใครที่มาเที่ยวอุ้มผางนะครับ ก็แนะนำผมแนะนำเลยครับว่าโอเคบรรยากาศดีมาก แต่ว่าวันนี้ผมจะไม่นอนที่นี่นะครับ วันนี้ผมจะไม่นอนที่นี่เพราะว่ามันอีกนิดเดียวจะถึงอุ้มผางแล้วนะครับ เรื่องด้วยผม มีข้อจำกัดในเรื่องของแขกรับเชิญผมก็ไม่มีนะวันนี้ นะแล้วก็อาหารก็ไม่มีเพราะว่าเรามากันมานี่คือเย็นมากแล้วนะครับ ตอนนี้มันใกล้มืดแล้วก็จะถึงอุ้มผางผมก็จะไปพักที่อุ้มผางแล้วกันนะครับ สรุปว่า วันนี้ mission ไม่ complete นะครับไม่ complete นะครับโอเคครับวันนี้อาจจะไม่ได้นอนริมทางนะครับ แต่ก็ได้วันนี้โอ้โหได้เจออะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ได้พบสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่อยู่ระหว่างทางนะครับ ตั้งแต่ถนนเส้นแม่สอดอุ้มผางนะครับ ที่เราไปจอดแวะเก็บผักกูดกันนะครับ ครับถ้ากินผักกูดแค่กำเดียวนี่ผมตายแน่นอนเลยนะครับ <laughs> ผมแย่แน่เลยนะครับ เนื่องด้วยปัจจัยหลายๆอย่างเนาะไม่เป็นไร วันนี้อาจจะไม่ได้ complete อย่างที่ตั้งใจไว้ แต่ก็ได้มาเที่ยวในที่ที่ยังไม่เคยมาครับ แนะนำครับฝากด้วยครับ วังปลาปุงนะครับ เข้ามาจากเลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงปั๊มน้ำมันนะครับ 2.5 กิโลเมตรโอ้บรรยากาศดีมากเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามานอนแล้วมาถ่ายนะครับ โอเค วันนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ วังปลาปุงโย่ป่า <laughs> ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ